สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำข้าวหน้าคามาโบโกะทามาโกะโทจิค่ะ ทามาโกะโทจิคือการเอาไข่ใส่ลงไปในอาหารประเภทต้ม โดยที่จะใส่ไข่เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ เมนูนี้นะคะทำง่ายใช้เวลาทำไม่นานแล้วที่สำคัญค่ะ สบายกระเป๋าแม่บ้านด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่กบอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันดูค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงที่จะใช้ทำกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักคือคามาโบโกะหรือว่าลูกชิ้นปลาค่ะ แล้ววันนี้กบจะใส่เห็ดชิเมจิลงไปด้วย หรือบ้านไหนมีหอมหัวใหญ่ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ไข่ ปรุงรสด้วยโชยู ชิโรดาชิเพิ่มรสอูมามิ ถ้าไม่มีใส่ผงดาชิลงไปประมาณ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็มิรินเพิ่มความหวานนิดหน่อย มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาหั่นคามาโบโกะกันก่อนค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้หรือจะหั่นเป็นชิ้นยาวๆก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ส่วนผักอันนี้คือผักมิซึบะค่ะ เป็นผักญี่ปุ่นชนิดหนึ่งจะมีกลิ่นเฉพาะตัว ถ้าหาผักแบบนี้ไม่ได้นะคะ ใช้ต้นหอมแทนได้เลยค่ะ หั่นผักเป็นชิ้นยาวประมาณ 2-3 เซน หั่นผักเสร็จแล้วต่อไปมาตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็ตีผสมไข่ขาวกับไข่แดงให้พอเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปในหม้อประมาณ 50 ml แล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปค่ะ ต้มน้ำซุปด้วยไฟกลาง พอน้ำซุปเริ่มเดือดแล้ว ใส่เห็ด แล้วก็คามาโบโกะลงไปค่ะ ต้มน้ำซุปประมาณ 4-5 นาทีให้เห็ดสุกค่ะ หลังจากนั้นใส่มิซึบะที่เราหั่นไว้ลงไป แล้วเอาไข่ที่เราตีไว้ใส่ลงไปค่ะ ใส่จากตรงกลางแล้วค่อยๆเทราดลงไปตรงขอบหม้อแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช้ฝาปิด ถ้าใช้กระทะหรือฝาที่มีหม้อนะคะ ใช้ฝาได้เลยค่ะ แต่วันนี้กบไม่มีฝาหม้อ ก็จะใช้อลูมิฟอยล์แบบนี้ปิดไว้ประมาณ 2-3 นาที พอให้ไข่สุก เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาตักราดข้าวกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ